ถ้าดูซีรีส์เกาหลีจะตอบ EP สอง นี้ได้ถูกทุกข้อนะคะ ควรจะต้องลงเรียนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วค่ะ มาต่อกันค่ะประโยคแรกนะคะ ไม่เป็นไรใช่ไหม โอเคไหม 괜찮아 괜찮아 ข้อสองค่ะ เข้าใจหรือยัง 알 겠어 알겠어 สามค่ะ สวยจัง 예쁘다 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 ข้อนี้เป็นคำอุทานนะคะ โท อา อี โก ไอโก ไอโก ห้าค่ะ มองอะไร 뭘 봐 뭘 봐 ข้อหกค่ะ ได้โปรด 제발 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 ข้อนี้มีคำตอบที่ถูกต้องถึงสามคำนะคะ จริงเหรอ 그래 그래 진 짜 진짜 정 말 정말 อย่างนี้เหรอ 이 러 케 이렇게 คิดถึงอ่ะ 보고 싶다 보고 싶다 สุดท้ายค่ะ แล้วจะทำไม 어쩔 건데 어쩔 건데 어쩔 건데.